one ลุมพินี ยอดภูผาเพชรเกียรติเพชรวัดแกร่งไร้พ่ายพาแฮมกีราศึกวันลุมพินี 74 วันแจกความบันเทิงให้กับแฟนกีฬาศิลปะการต่อสู้อย่างต่อเนื่องสำหรับสัปดาห์นี้ศึกวันลุมพินี 74 ยกทัพนักสู้แถวหน้าของวงการมาดวลแกร่งกันทั้งสิ้น 12 คู่พร้อมถ่ายทอดสดสู่สายตาผู้ชมในอีกกว่า 190 ประเทศทั่วโลกจากสนามไวเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคมนี้เริ่มคู่แรก 19:30 น.ดูคลิปวันลุมพินีวันที่ 27 ตุลาคม 2566 คู่ยอดภูผาวิมานแอร์ vs มาฟลุต ตูปิเยฟ ยอดภูผา vs พาแฮม คู่เอกนำรายการยอดภูผาเพชรเกียรติเพชรหรือชื่อเดิมยอดภูผาวิมานแอร์นักสู้หมัดโหดวัย 20 ปีจากชัยภูมิขอพิสูจน์ความแรงของพาแฮมกีราเจ้าของสถิติชนะ 4 ไฟรวดวัยเดียวกันจากอิหร่านในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ เด่นเกรียงไกร vs ปตักเอก คู่รองเป็นการดวลกันของสองมวยเข่าจากภาคใต้ระหว่าง เด่นเกรียงไกรสิงห์มาวิน จอมบูวัย 25 ปีจากพัทลุงพบกับปตักเอกซินบีมวยไทย มวยสายลุยวัย 26 ปีจากนครศรีธรรมราชในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะ แคทเวท 128 ปอ คิริว vs เฟอร์ซาน คู่เอกภาคอินเตอร์คิริวโคมูทอฟกำปั้นหมัดคมวัย 25 ปีจากรัสเซียเพิ่งเสียท่าแพ้ครั้งแรกในไฟล่าสุดได้โอกาสกลับมากู้ศรัทธาเจอกับเฟอร์ซานชิเชกนักสู้เครื่องร้อนวัย 28 ปีจากตุรกีที่ล่าสุดชนะรวด 2 ไฟติดโดยจะสู้กันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท นอกจากนี้ยังมีการกลับคืนสังเวียนของยามีนพีเคแสนชัยที่ออกตามล่าแต้มชัยแบบไม่ครบยก 3 ไฟติดโดยจะรับมือน้องใหม่น่าจับตามองจากรัสเซียอิบรากิมอับดุลเมชิตออ่างฟอฟันรวมถึงชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วพร้อมแลกอาวุธหนักกับขุนศึกสเดชพันธ์ที่ต้องการแก้ตัวหลังแพ้มาในไฟล่าสุด แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทาง watch.onef.com บางประเทศ Facebook YouTube 1 บางประเทศและทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น.โปรแกรมการแข่งขันทุกคู่ศึกวันลุมพินี 74 คู่เอกยอดภูผาเพชรเกียรติเพชร vs พาแฮมกีราชมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ คู่รองเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวิน vs ปตักเอกซินบีมวยไทย มวยไทยแคทเวท 128 ปอ ชาติพิชิตสสต้อย8ริ้ว vs ขุนศึกสเดชพันธ์มวยไทยแคทเวท 112 ปอ ก้าวไกลช5พยัคฆ์ vs สิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังมวยไทยรุ่นสตรอเวท 115125 ปอ ดอนคิงโยธารักษ์มวยไทย vs ปานเพชรสอนฤมลมวยไทยแคทเวท 136 ปอ 1ธรณีก่วยบางคอแหลม vs สายนีพีเคแสนชัยมวยไทยแคทเวท 112 ปอ คิริวโคมูทอฟ vs เฟอร์ซานชิเชกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ ยามีนพีเคแสนชัย vs อิบรากิมอับดุลเมชิดอฟ มวยไทยแคทเวท 137 ปอ สิงห์สั่งป่าลูกบุญมี vs ฮิโรยุกิ มวยไทยแคทเวท 122 ปอ แสนชัยนายกวิดทุ่งสง vs บรรณฮายาชิ มวยไทยแคทเวท 126 ปอ ดาโจฮา STF vs อิลิมเบกอาคิวเบกอูลู MMA รุ่นฟลายเวท 125135 ปอ ลีซังชัน vs โมอิซิสโลอิสอิโลกอน MMA รุ่นสตรอเวท 115125 ปอ